สบายดีเดินมาทุกคนเนาะสบายดีเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะค่อยจะมาเทรดด้วยการนําใส้เครื่องมือ i n d i เตอร์ที่เทรดดิวีเนาะที่ได้เข้ามาในกระานเทรดของ b ีเทรดมีหลากหลายและทุกคนสามารถเลือกใส้ได้อย่างสะดวกสบายตามใจเลยทุกคนเนาะสามารถใส่ตัวใดก็ได้เนาะแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือทุกคนต้องมีการตั้งค่าให้มันถึกรลอต้องได้ปรับขนาดให้มันถึกมันจึงสามารถที่จะเทรดได้อย่างแม่นยำเนาะทุกคนเนาะนั้นผู้ใดที่เคยเทรดหรือเคยเทรดมาก่อนก็นกตามถ้าว่า คามบ่มีวิธีการปรับอ mm ่านตั้ค่ามันดีๆเอาจะบวสสมถที่จะวิเคราะห์ยังแม่นยำหรือคนเนาะดังนั้นเราจะมาเบิรงในคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะเราจะมาเทรดให้หลายๆคนในเบิรงว่าเขานมูไซอินดิเคเตอร์นี่มันจะได้ผลแทบบ่หรือว่าจะบำไรเนาะให้ติดตามเบิรงต่อไปพอเจ้าเงบมาประมาณสองร้อยนะทุกคนเนาะสองร้อยเหรียญเนาะปัดนขึ้นเนาะเบิรงว่าจะสามารถสร้างกําไรไปให้หใส่ทุกคนติดตามเบิรงกำกันต่อไปว่าอินดิเคเตอร์นี่มันจะได้ผลหรือบร่ได้ผลให้ติดตามเบิงในนคลิปีาะ เขาเจ้ากำไรประมาณจะพันปลายสองพันเหรียญเนานะด้วยงบสองร้อยเหรียญเบิร์ว่าจะเห็นดับบอลให้ติดตามเบิร์คลิปนี้เอาไปจะมาเริ่มออกเดอร์นี้เลยทุกคนเนาะอ่างบสองร้อยสามสิบสี่เหรียญเนานะสองร้อยสามสิบสี่เหรียญอ่าไปทั้งหมดเลยออเดอร์ทันวิตรออินไปเลยออเดอร์นี้เนาะได้มีการตัดสินใจกดขายเนาะเบิร์ว่ามันจะลงมาเป็นแดงดับบอลเนาะเพราะว่าเขาสังเกตเบิร์เส้นเนาะเส้นมันหักลงมาไม่คขาว่าแห้งขายเข้ามาหลายเนาะมีโอกาสที่จะลงมาเป็นแดงได้เนาะ สำหรับอินดิเคเตอร์ตัวนี้เนาะสำคัญหลายเนาะคุณเนาะถ้าว่าผู้ใดที่อ่านำไปใช้เนาะเชื่อมั่นว่าสามารถสร้างกำไรได้เนาะ <S <S โอเคนนนออเมมนาะ,ะวินไปเนาะเดอร์ทำอีกเนาะเอาอินไปเมื่อกี้เนาะวินไปเก็งเบิกออเดอร์ที่สองเนาะคนนะุณเนาะเก็งเบิกออเดอร์ที่สองเราจะปั้นให้เอาประมาณจักพันเหรียญพันปลายหรือเกือบพอประมาณสองพันเหรียญเนาะเบิกไวาจะ h o l บอเลเนาะกรณีเส้นมันหักขึ้นไปไปนี่เนาะอ่าเบิกเนาะโอเคมั่นใจเนาะดีเนาะตามซื้อเลยมั่นใจเนาะซื้อเลย นึ่งมาแทางเทียนมันเป็นแทงทีบ่มีไส้เทียนเนาะมันเป็นแทงทีมีแหงซื้อเข้ามาหลายและเบิงจากเส้นตัวนี้มันหักขึ้นไปแน่นอนออเดอร์นี้ก็เลยกดซื้อเนาะเบิงว่าจะวินบ่เนาะติดตามเบิงต่อไปโอเคเนาะถือว่าวินไปเนาะกนน็เนาะวินไปสองออเดอร์ติดเนาะวินไปสองออเดอร์ติดเกมเบิงออเดอร์ที่สามเนาะเก็เบิงออเดอร์ที่สามเมื่อกี้นี้จ้างงบสองร้อยเหรียญตัวนี้ได้เป็ร้อยเก้าสิบเหรียญเนาะถือว่าได้กำไรมาหลายเนาะกนเนาะเกมเบิงออเดอร์นี้เนาะ โอเคเส้นมันหักลงมาเนาะขายเลยอ่ามันใจเนาะขายเลยสังเกตง่ายๆนะทุกคนเนะาะบรต้องวิเคราะห์อย่างๆเนาะสำหรับการเทรดมาเอาบด้เดาแบบคาดเดาเนะเาะก็คือเอาใช้รักกันใช้เทคนิคในการวิเคราะห์กราฟเนาะาเบื้องว่ามันจะเป็นไปตามบทเรียนของเราเนาะถ้าว่ามันลงมาปิดแดงแสดงว่าออเดอร์นี่มันเป็นไปตามบทเรียนของเราที่ได้วิเคราะห์ไว้เนาะเส้นหักลงตามขายเส้นหักขึ้นตามซื้อเนาะจิ้วแต่สำนีพอเนาะบ่ต้องจิ่หลายเนาะให้ยุ่งยากเทุกคนเนาะ เครื่องมืออินดิเคเตอร์ในเบสเทรดมันจะมีหลากหลายนะไปจับบันนี้เนาะถ้าว่าเพืใดที่สามัตถคณะตัวใดก็สามารถเลือกเอามาใซดได้เลยเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะเส้นมันหักขึ้นไปไปนี่เนาะเอาเบิรงประมาณสามวีสองวีสุดท้ายเนาะอะไรกดออกก็เดินแล้วเนาะเดินนี่เนาะเบิรงว่ามันจะสามารถวินได้บ่เนาะอ่าติดตามเบิรงกนำกันตามซื้อเนาะเมื่อกี้เนาะตามซื้อย้อนว่าเส้นมันหักขึ้นไปเนาะแทงเทียนเป็นแทงทีเต็มเต็มเนาะอ่าขึ้นไปงามๆเนาะทุกคนเนาะขึ้นไปงามๆ โอเคเนาะวินไปเนาะด้งนการเทรดเนาะทุกคนต้องศึกษาให้ได้เนาะทุกคนเนาะต้องศึกษาให้ได้ถ้าว่าบบศึกษาในนอนจะเสียเนาะทุกคนเนาะต้องศึกษาให้หรู้ด้วยตนเองถ้าว่าผู้ใดที่เข้ามาเทรดโดยที่โบไร้ศึกษาแนนอนจะเสียเนาะโอเควันนี้เนาะอ่าตามซื้ออีกบันหนึ่งเนาะทุกคนเนาะตามซื้อขึ้นไปอีกบันหนึ่งหาเบ่งว่าจะสามารถขึ้นด้บ่อเนาะถ้าว่าเด๋อวนี้บ่ขึ้นไปแมนอาจจะคุณเงินไปเนาะทุกคนเนาะอาจจะคุณเงินไป เอดนี้น่าจะบอสมารถขึ้นได้เนาะน่าจะพลาดเนาะทุกคนเนาะการเทรดไม่แน่นอนในนอนมีได้มีเสียเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าสิ่งสําคัญก็คือต้องบริหารเงินให้เป็นเนาะจึงได้กําไรเนาะทุกคนเนาะอ่าพลาดไปเนาะเดินเมื่อกี้เนาะพลาดไปหนึ่งเดือนเนาะเดอนนี้จะไปอ่าสี่ร้อยเนาะหกร้อยเลยไปหกร้อยเหรียญเลยเส้นมันหักลงมาเนาะตามขายเลยทุกคนเนาะถ้าว่ามันหักลงมาเป็นตามขายเนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้มันใจนะทุกคนเนาะเพราะว่าอย่างราะว่ะข้าเบิงจากเส้นตัวนี้เนาะมันซีลงมาไม่เข้ามาแห้งคายเข้ามาหลายเนาะมีโอกาสที่จะลงมาพี่แดงหลายกว่านะทุกคนเนาะวินแน่นอนเอาเรื่อนาะมั่นใจเนาะวินแน่นอนเพราะว่าข้าเบิงจากเส้นตัวนี้แล้วก็เบิรงจากแท่งเทียนไปพร้อมเนาะถือว่าวินไปเนาะวินไปตอนนี้ได้หนึ่งพันเจ็ดร้อยปลายเนาะหนึ่งพันเจ็ดร้อยปลายเหรียญเนาะจักงบสองร้อยสองร้อยเหรียญอ่าไปอีกเจเล็กเจน้อยอาจจะหยุดเนาะทุกคนเนาะไปอีกเจเล็กเจน้อยจะหยุดประมาณจักสองอืดพอเนาะ อาอเดือนนี้เนาะในกดซื้อเนาะในกดซื้อขึ้นไปเนาะเบิ่งว่าจะสมาถขึ้นได้บ่เนาะโอ้ลงมางยาวๆเลยอันน่าจะขึ้นบไนด้เนาะเดือนนี้เนาะลงมางยาวเดนี้มันจะขึ้นบรด้โอเคบ่เป็นหยัางเนาะปับเงินไปต่อนเนาะขึ้นเนาะปับเงินไปต่อเดือนนี้จะไปสี่ร้อยสี่สิบสี่เลียญเนะาะเมื่อกี้พลาดไปสองร้อยพลาดเนาะไปสี่ร้อย สังเกตเบิ้งเนาะตอนวีสุดท้ายเนาะประมาณสามวีหรือว่าสองวีเนาะาว่าเส้นมันหักขึ้นไปตามซื้อหักลงตามขายเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวนี้เนาะจับไปเนาะเดี๋ยวนเนาะเบิ้งว่ามันจะเป็นไปตามบทเรียนที่เอาวีข้อบอร์เนาะให้ติดตามเบิ้งเนาะเพราะว่าสังเกตเบิ้งเมื่อกี้เนาะแห่งขายยังมีหลายเพราะว่ามันหักลงมาเนาะเส้นตัวนี้เนาะมันหักลงมาอ่ามันเบิ้งนำการเนาะเบิ้งว่ามันจะสามารถลงมาได้บอเนาะ สเกตง่ายๆนะทุกคนเนาะอันนี้นี่ต้องได้ทุกคนต้องตั้งขนาดปรับขนาดให้มันถึกเนาะคนจึงได้กําไรเนาะอันนี้เป็นการเทรดได้พันปลายเหรียญเนาะได้กำไรเนาะทุกคนเนาจะจ้างงบสองร้อยเหรียญได้พันเก้าร้อยเหรียญเนาะถือว่าได้กำไรมาหลายสําคนเนาะทุกคนเนาะด้งน,นการเทรดเนาะต้องศึกษาให้ดีเนาะจึงเข้ามาเทรดทว่าบ่ศึกษาแนนนจะเสียไปให้เนืออื่นดีกว่าเนาะาว่าเข้ามาแล้วเพื่อวางกำไรยางเดียวโดยที่โบเฮนฮูน่นนจะมีโอกาสจะเสียหลายกว่าเนาะต้องศึกษาให้ดีเนาะจึงเข้ามาเทรดเนาะทุกคนเนาะ